สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปจะได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2565 นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่นั้น ต้องการแนะนำหรือบอกอะไร ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมังกรนะ ดาวยูเรนัสนะคะ เดินอยู่ในเรือนที่ 5 นะคะ และกำลังจะเดินถอยหลังในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ เพราะในช่วงกลางปีของทุกๆปีนั้น ดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลก็จะเดินถอยหลังนะ และในปีนี้นะคะ ดาวยูเรนัสจะเป็นดาวที่เดินถอยหลังเป็นดวงสุดท้ายนั่นเองนะ ก็จะ ส่งผลให้ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณกำลังลงมือทำเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีต่างๆ สื่อออนไลน์เนี่ย มีกำไรเกิดขึ้น กับชาวลัคนาราศีมังกรมากพอสมควรนะคะ คุณจะกล้าเรียนรู้กล้าลงมือทำสร้างสรรค์ผลงานออกมา ที่นอกเหนือจากระเบียบแบบแผนที่คุณเคยวางเอาไว้ด้วยเนาะคิดนอกกรอบมากขึ้นนั่นเองนะคะ บางทีคุณก็ไม่ได้ฟิกทุกอย่างตายตัวไว้ขนาดนั้นนะ จากปกติคุณจะต้องเป๊ะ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 ทุกๆอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอยากจะควบคุมเอาไว้เนาะแต่รอบนี้ก็กลายเป็นว่าทำนอกลู่นอกทางบ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ หากลงทุนในหุ้นนะคะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารการลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ และก็ครั้งนี้ในการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยจะเป็นการค้นพบเส้นทางในการสร้างรายได้ระยะยาวของคุณต่อไป นั่นเองนะ ดาวพฤหัสนะคะ ยังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนที่ 4 นะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรต้องเข้าไปจัดการดูแล อยู่เบื้องหลังการแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆ ภายในครอบครัวทั้งของตัวเองและของผู้อื่นนะคะ บางท่านได้รับมรดกที่ดินทรัพย์สินมีค่าต่างๆ จากการไกล่เกลี่ย ประสานงาน เรื่องราวเหล่านี้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เวลาทำอะไรนะ ควรที่จะมีเอกสารสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนเพื่อป้องกันตัวคุณเองและ หากเกิดเรื่องราวที่มีการฟ้องร้องทางด้านกฎหมายในอนาคตเนี่ย ตัวนี้ก็จะสามารถ ป้องกันตัวคุณได้นะคะ ต่อมาเนี่ยขอให้หมั่นออกกำลังกายและรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ เวลาอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดลงไปได้ด้วย เพราะว่ามีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะมีปัญหานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้บ้าง ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ค่อนข้างที่จะมีไพ่ Major Arcana มาเยอะนะ อย่างน้อยๆเนี่ยมาตั้ง 4 ใบนะคะ จากทั้งหมด 10 ใบนะคะ ไพ่แทนตัวคุณเลยใบแรกเป็น Major Arcana คือ The Wheel of Fortune นะ ใบต่อมาเป็นอะไร Empress นะคะ ใบต่อมาเป็น The Death นะ และใบต่อมาเป็น The Judgment นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆนะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะ ตามวัฏจักรของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับบุคคลอันเป็นที่รักคุณแม่นะคะ ระบบภายในบ้านทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงโครงสร้างพลัดพรากกันตาม กาลเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หากยังอยู่กันด้วยดีนะคะ ก็ขอให้ดูแล รักษาน้ำใจกันเอาไว้นะคะ ก่อนที่ถ้าเกิดเรื่องอะไรที่สายไปขึ้นมาแล้ว จะมานั่งเสียดายในภายหลังนะ ในเดือนนี้ทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรก็บอกได้ว่าตัวคุณเป็น Wheel of Fortune นะคะ คุณต้องการที่จะขยับขยายเรื่องราวต่างๆ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น แต่ความที่มันเป็นกงล้อเนี่ยบอกได้เลยว่าหากใครนะคะกำลังทำงานและอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ ขาขึ้นในช่วงนี้นะคะ ระวังนะ มันกำลังจะอยู่ในช่วงขาลงของคุณแล้ว นะคะแต่หากใครที่กำลังอยู่ในช่วงที่ ย่ำแย่ไม่ดีนะคะ ตอนนี้กำลังจะดีขึ้น นั่นเองนะ ดังนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องการงานหากคุณ ต้องไปลงทุนร่วมหุ้นกับใคร บอกได้เลยว่าช่วงนี้ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะคะ เพราะอะไรมันมีไพ่10ดาบเข้ามาด้วยนะ คู่กับไพ่เดทอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณเอาไปลงทุนเนี่ย โดยที่ไม่คิดให้ดีนะ เงินก้อนนี้จะเป็นเงิน ก้อนใหญ่มากพอสมควรระดับหลักแสนหลักล้านนะคะ บางท่านก็หลักหมื่น แต่การลงทุนครั้งนี้จะทำให้คุณน่ะ เจ็บตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่แนะนำให้คุณลงทุนกับอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะลงทุนทำจริงๆนะ นี่มีไพ่ราชินีเหรียญมาด้วยนะคะ ไพ่ถ้วยคุณมีมาแค่2ใบคือ อัศวินถ้วยและ5ถ้วยนั่นเองนะ แต่ไพ่ไฟ นะคะ ไม้เท้ากับดาบ ดาบก็มีมาแค่1ใบเป็น10ดาบ และยังเป็น10ดาบที่เป็นไพ่ดาบที่ไม่ได้ มาตรฐานที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหนักมากพอสมควรมีความเครียด ในเรื่องงานมากขึ้นแต่ถามว่าคุณจะบริหารและจัดการผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักมากพอสมควรน่ะมันจะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกเศร้าโศกเสียใจด้วยนะคะพยายามอย่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวช่วยเหลือใครนะ โดยที่ ไม่ดูแลกำลังความสามารถของตัวเองก่อนไม่ประเมินความสามารถของตัวคุณเองก่อนเพราะเดี๋ยวคุณจะแย่ได้นะคะโดยเฉพาะคนที่คุณรัก นะคนที่คุณรักหรือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทที่คุณไว้ใจเขาจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณในเดือนนี้นะคะหากท่านไหนที่กำลังตกงานในเดือนนี้นะคุณจะได้งาน นะและเป็นงานบอกได้เลยว่าเป็นงานที่เครียดหนักและอยู่ห่างไกล ในถิ่นทุรกันดารนะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ทักษะความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวข้องกับการวางแผน นะการก่อสร้างต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะทำมันได้ดีแล้วเงินก็จะดีมากขึ้นด้วยพยายามอย่าโลภนะคะอย่าโลภนะถามว่าการเงินคุณดีไหมบอกได้เลยว่าดี มากในเดือนนี้แล้วก็เครียดมากด้วยเช่นกันเพราะมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะรออยู่เยอะนะคะแต่ถามว่าพอคุณทำมาแล้วทุกอย่างเนี่ยคุณจะปลดหนี้ได้ไหมปลดหนี้ได้เกือบหมด นะเกือบหมดนะคะ มันยังไม่ได้หมดซะทีเดียวอ่ะ มันก็เกือบหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ต่อไปนะคะอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมรดกในเดือนนี้ นะในเรื่องการเงินเกณฑ์ทรัพย์สินมรดกตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินนะคะเงินก้อนของมีค่าต่างๆนะคะที่ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ทั้งหลายให้คุณมานะ อันนี้เนี่ยก็ขอให้ดูแลรักษาให้ดีนะคะเพราะมันมีไพ่เดอะเดทมาคู่กับ10ดาบบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจาก การเจ็บป่วยนะคะหรืออุบัติเหตุที่คุณไม่ทันตั้งตัว ได้ด้วยนะสุขภาพในเดือนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุเอาไว้นะคะโดยเฉพาะการติดโควิดมีโอกาสที่จะสูงถึงได้แจ้งว่าในเรื่องเกี่ยวกับดวงดาว ให้แนะนำให้ออกกำลังกายเอาไว้นะคะถึงจะดี นะไม่งั้นแล้วเนี่ยพอคุณป่วยขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะเป็นหนัก ได้ด้วยนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ มาก เกินไปเพราะยังไงก็ยังมีไพ่ Empress แล้วยังมีไพ่ Judgment เข้ามาอีกนะคะ มันก็อยู่ที่ผลบุญผลกรรมที่คุณทำไว้ด้วยนะเพราะไพ่ Judgment เนี่ยใครที่เจ็บป่วยก็กำลังจะดีขึ้นนะคะไพ่ใครที่กำลังจะดีขึ้น ก็มีสิทธิ์ที่จะแย่ลงไปได้ขึ้นอยู่กับการทำอะไรไว้ด้วยนะคะ สร้างมายังไงถ้าคุณสร้างเรื่องราวต่างๆของคุณมากัดกระดุมเม็ดแรกผิดเริ่มต้นด้วยความไม่มั่นคงรอบนี้ทางการเงินของคุณก็จะแย่ นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นก้าวแรกที่ความที่ถูกต้อง เดินเข้าตามตอกออกตามประตูนะคะ ทุกอย่างมันจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณ กลัว นะ ไม่เป็นไปอย่างที่คุณกลัวนั่นเองนะคะ10ดาบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บหนักหน่อยนะ เจ็บหนักนะคะ ในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโลภมี5ดาบ ไม่ใช่5ถ้วย คู่10ดาบคุณจะเครียดหนักๆเลยอะ ระวังไว้นะคะ อะไรที่ผิดพลาดไปไม่เป็นไรนะ เรื่องราวดีๆยังมีอยู่นำสิ่งที่เหลืออยู่ของคุณมาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง และพัฒนาให้เป็นรูปแบบของคุณจะดีกว่านะ ในเรื่องการเงินก็เช่นกันนะคะ การเงินถ้าคุณทำงานเรื่องเกี่ยวข้องกับการเจรจาประนีประนอมนะส่งสาร ต่างๆ หรือใช้ทักษะความสามารถของคุณที่คุณถนัดเนี่ยจะช่วยสร้างรายได้ให้คุณได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเป็นรายได้ที่2นะคะ หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านไหนอยากจะมู นะ แนะนำนะคะ 1 พระแม่รัศมีนะคะ 2 พระแม่โพสพ นะ และ ยมบาลนะคะ หรือท้าวเวสสุวรรณเนาะจะช่วย ให้แก้ไข หลาย ๆ อย่างขึ้นมาให้ดีขึ้นได้นะคะ ลองไปไหว้กราบขอพรท่านเหล่านี้นะ ในสิ่งที่คุณได้ทำไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย ไปบอกเล่าให้ท่านฟังเนาะแล้วคุณจะได้รับ ความสว่างแนวทางในการแก้ไขขึ้นมามากขึ้นนั่นเองนะคะ แม้กระทั่งการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่จากไปแล้ว ทั้งหลายนะ ก็จะช่วยทำให้คุณได้รับการเปิดช่องทางโอกาสดีๆต่างๆ เข้ามาได้มากขึ้นนั่นเองนะ ต่อมานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ 1 อย่างที่บอกระวังการติดโควิดนะคะ 2 น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ระบบการย่อยอาหารที่ผิดเพี้ยนนะ จากแต่ก่อนคุณไม่เคยหิวช่วงเวลานี้เลย คุณก็อาจจะหิวเวลานี้มากขึ้น นั่นเองนะ การผ่าตัดอุบัติเหตุ นะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองนะคะ เพราะมันอยู่ในระดับที่เป็นหัวนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบางท่านก็อาจจะมีการถอนฟัน ได้ด้วยนะคะ ระวังความเครียดของตัวเองให้ดีนะ แล้วก็ อาการเจ็บคอนะคะ หลอดเลือดต่างๆเนาะ ออกกำลังกายให้เยอะๆ ช่วงนี้คุณขี้เกียจนะ ชาวลัคนาราศีมังกร นะคะ อย่าไปใส่ใจรับพลังงานที่ไม่ดีทั้งหลายมาทำให้คุณเครียดมากขึ้นนะ อยู่ในพื้นฐานสภาพแวดล้อมที่ดี อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตัดสิ่งที่ไม่ดีทิ้งออกไปนะคะ แล้วจะดีที่สุดเนาะ ส่วนคนที่ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นที่ดินและมรดกนะคะ เป็นโชคที่มาจากคนตาย สิ่งที่จากไปแล้วนะคะ ทั้งหลาย ทำได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำงานและเงินคุณแม่ก็ได้ด้วยนะ ต่อมาคนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกร เดือนนี้นะคะ ก็บอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกร คนโสดนะ คุณจะไม่ค่อยมีเวลามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวข้องกับความรักเท่าไหร่ เพราะคุณมีภาระหน้าที่การงานที่เครียด คุณอยากจะมีเงินให้เยอะๆนะคะ สร้างครอบครัวให้มั่นคง สร้างตัวคุณเองให้มั่นคงก่อน แล้วคุณถึงจะมาคิดเรื่องความรักนั่นเองนะ แต่ถามว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งนี้ไหม บอกได้เลยว่าเจอนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่คอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ เป็นผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าคุณด้วยบางท่านนะคะ เป็นคนที่ผ่านการมีลูกมาแล้วก็ได้เช่นกัน นะ และครั้งนี้ คุณจะตกหลุมรักเขาจากการที่เขาคอยช่วยเหลือ ดูแลเอาใจใส่คุณ ให้คุณกลับมาเป็นคนที่ ร่าเริงสดใสเหมือนเดิมนะคะ เขาคอยให้กำลังใจคุณนะ คนคนนี้ให้ทั้งแนวคิดการปลอบใจหลายๆอย่าง นั่นเองก็ขอให้ค่อยๆดูแลศึกษากันไปนะคะ คนคนนี้จะไปเจอกันจากที่ไหนจากการออกไปทำงานที่ยากลำบากด้วยกัน การติดต่อเจรจาธุรกิจที่ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ สื่อออนไลน์ที่ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาภาษาอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วย ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ บอกได้ว่าคุณจะมีความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์และชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหลาย ซึ่งก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจจบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้และไปสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณ ไปมุ่งมั่นหาเป้าหมาย ที่ชัดเจนและแน่นอนของตัวคุณมากกว่านะ ชาวลัคนาราศีมังกร ก็เลยทำให้คุณ เลิกที่จะให้ความสนใจกับคนที่ไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ ด้วยนั่นเอง เพราะอะไร เพราะหนึ่งคุณกลัวว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วไหม สองคือคุณคิดว่าคุณยังไม่เหมาะสมกับเขา คุณยังไม่มีอะไรที่ดีมากพอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะ คุณก็ค่อยๆก้าวมาใหม่ อย่ามองว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ดีมากพอหรือไม่มีคุณค่านะคะ ไม่คู่ควรกับใคร ทุกคนคู่ควรที่จะมีความรักที่ดีได้เสมอนะ ชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหลายคะ ต่อมานะ คนที่มีคู่แล้วเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเนาะ เรื่องคำพูดบางอย่างที่ทำร้ายทิ่มแทงจิตใจกัน และมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเลยทำให้สถานะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ออกมาในทางที่เป็นลบซะมากหน่อยนะคะ มีโอกาสที่จะเลิกลากันค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะฉะนั้นแล้วลองคุยกันให้ดีๆ ประคับประคองกันให้ชัดเจนไปก่อนจะดีกว่าไหม แต่ถ้าเกิดนะคะ ถึงเวลาที่สุดแล้วจริงๆเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะพูดคุยกันดีๆ เจรจาประคับประคองกันไปได้ต่อไปแล้ว หากตั้งใจที่จะตัดสินใจจบ ก็ ขอให้ ตัดสินใจให้ดีนะคะมันเป็นจุดที่คุณ หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็จบกันด้วยดีดีกว่าที่จะทำให้รู้สึกมีเรื่องราวผิดใจกันและมองหน้ากันไม่ติดอีกต่อไปนั่นเองนะคะบางท่านน่ะมีเกณฑ์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะสถานะนะ จาก คนรัก มาเป็น แฟนนะคะจากการที่มีโอกาสที่จะมีบุตร ขึ้นมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวได้ด้วยนะคะเลยทำให้คุณเกิดสภาวะเครียดนะและได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันในที่สุด ลืมบอกชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้บางท่านนะคะท่านไหนที่อยากจะมีบุตรในเดือนนี้คุณจะได้บุตรสมใจปรารถนามีโอกาสค่อนข้างสูงเพราะมีไพ่เอ็มเพสเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรานะจะมาดูกัน นะคะว่า ทางด้าน ไพ่ทาโร่นะ ต้องขอโทษค่ะทางด้านครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรก่อนที่จะไปในตรงนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าคุณมูนะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะจัดฮวงจุ้ยหน้าบ้านตัวเองใหม่นะคะอะไรที่เสียที่พังนะก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทิ้งไปแก้ไขโครงสร้างใหม่ให้มันดีมากขึ้นถ้าประตูฝืดลูกบิดเสียก็ ซ่อมซะนะคะแล้วจะดีขึ้นนะกลางบ้านถ้ามีน้ำรั่วก็ เปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะให้น้ำแอร์ไม่หยดให้ไฟไม่เสียแบบนี้นะจะดีกว่านะคะแล้วก็เคลียร์ของจัดระเบียบในบ้านทิ้งไปนะคะแม้กระทั่งรถของคุณก็มีโอกาสที่จะเกิดการชนด้วยนะก็ขอให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะอ่ะต่อมาเรามาดูกัน ก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆชาวลัคนาและราศีมังกร ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรในเดือน กันยายนนี้บ้างนะ ใบแรกนะคะ Artistic Expression นะคะจงเป็นคนที่มีศิลปะในหัวใจคุณสามารถออกแบบ ชีวิตความคิดผลงานของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองศิลปะอยู่ในตัวคุณได้เสมอนะคะใครไม่เข้าใจผลงานคุณคุณต้องเข้าใจผลงานตัวเองความสวยงามในตัวมันเองก่อนนะคะใบต่อมาคือ Teacher นะคะหากคุณรู้สึกว่าคุณยังเรียนรู้อะไรไม่มากพอหรือยังไม่มีความรู้ที่มากพอนะคะ จงหาครูที่ดีครูที่เก่งครูที่สามารถ คอยชี้แนะแนวทางของคุณให้เดินไปบนสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องที่คุณต้องการรู้แม้กระทั่งตัวคุณนะคะสามารถที่จะเป็นครูคอยชี้แนะบุคคลผล ให้กับผู้ที่เดินทางหลงผิดหรือคนที่ต้องการความรู้ความสามารถของคุณในการที่จะนำไปพัฒนาต่อไปการเป็นผู้ให้ในแบบที่การให้ความรู้ก็สร้างความสามารถของคุณ ที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ และก็ใบสุดท้ายนะคะ follow your heart นะคะทำตามหัวใจของคุณ เปิดตัวเปิดใจเนาะอย่ากลัวในสิ่งที่คุณจะกล้าทำเนาะไพ่ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าให้คุณกล้าทำในสิ่งที่คุณต้องการ และมียูเรนัสเข้ามาทำตามหัวใจคุณเองบ้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในกรอบมากเสมอไปนะคะ ทุกอย่างกฎระเบียบแบบแผนมีดีจริง แต่ตึงมากเกินไป จะทำให้คุณเครียด หย่อนมากเกินไป จะทำให้คุณไม่สำเร็จ มีศิลปะในหัวใจเป็นครูผู้สร้าง ศึกษาจากครูผู้ให้ และทำตามหัวใจในสิ่งที่คุณต้องการ นั่นเองนะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตให้ผ่านไป สร้างและเริ่มต้นทำเรื่องราวใหม่ๆ ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ มีสติ รอบคอบ เรียนรู้จากเรื่องราวที่ผ่านมานะ เป็นคนที่ ยิ้มเก่ง น่ารัก สดใส จริงจังกับชีวิตในแบบที่เป็นความจริงที่ไม่ใช่ต้องถึงขั้นว่ามีสตริกกับตัวเองที่มากเกินไป จน เครียดมากเกินนะคะ อะไรที่จะต้อง สูญเสียหรือจบลงก็คือจบลงเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวใหม่ให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ